เอาถอดไป โอ้โหไม่ออกว่ะ มึงดึงให้มันแตกไปเลย ระวังหลุดมือ เดี๋ยวก่อนเอาตัวใหญ่มา ไม่เอาตัวใหญ่มานี่ออกไป
ลองดีๆหน่อยมันจะร่วง
เอาไอ้ตัวด้ามใหญ่ปอนใหญ่มา เนี่ยด้ามใหญ่ ถอดนั่นใส่ข้อต่อไปเข้าไหม เออ ไม่เข้าต้องเอาข้อต่อบล็อกตัวเล็กใส่ด้วยตัวหนึ่ง
ใช่เปลี่ยนอะไรเปลี่ยน
ยังไม่รู้เลย เปลี่ยนคันใหม่อยู่ น็อตมันไม่ใช่บล็อกมันอ่ะบล็อกมึงหาบล็อกเจ็ดสั้นให้เจอก่อนเอาแป๊บมา ไม่มือมึงถือกล้องนะ พอ มึงมาอยู่ฝั่งนี้ปล่อยเลย เอา ไปอยู่นู่นไปจับไอ้ดีดิ ดึงไปดีดิ ง่ายๆไงไม่ยอมทำลาก็ทำให้ดูไม่ยอม เฮ้ยหาลูกบล็อกจะได้เจอด้วยไอ้เนี่ยมือดูมือดิ เนี่ย แค่นี้ออกแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยว นี่เนี่ยดูคนละก็ทำเอาเห็นไหมออกแล้วเนี่ย แค่นี้3 ตัวก็ใส่เข้าไป ตัวไหนก่อนก็ได้มันโกงแล้วมันเป็นไร ไม่ต้องตามสเปคหรอก ทำเองพอแค่นั้นแหละ ถ่ายมันนี่ทำไมหรอโอ้ถ่ายหันหน้าหาลุงเลย จับไว้ ไม่ตามสูตรเขาเป๊ะเลยมึงแก้สูตรเขา เอามือขวาจับนู่นจับข้างล่างมือขวาจับข้างล่างดูบล็อกข้างล่างเลย แล้วก็ยัดเข้าไปแม่นแล้วเดี๋ยวจับแป๊บให้เอายัดเข้าไปเข้ายังเดี๋ยวใจเย็นเอาจับนี่ไว้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแบตเตอรี่แตก เดี๋ยวก่อน อ้าวดึงแรง เอามืออยู่ข้างบนเนี่ยมืออ๋อจับข้างล่างไว้แม่นแล้วช้าๆไม่ต้องใจร้อน แม่นแล้วอย่างนั้นแหละ แรงเนี่ยอึส ดึงแม่งหักไปเลย ได้แล้วเจ้าไล่ไป